สวัสดีครับกับวันชัย Channel วันนี้เราจะมาแกล้งคนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเกมของผมกัน ก็มีว่า ถ้าใครจับฉลาก มันมีได้เงิน100 บาท กับโดนแป้ง เรามาดูกันนะครับว่าใครจะโดนมั่ง
เริ่มกันเลยนะครับ
มาเร็วๆ
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กติกามีอยู่ว่า
อะไรอ่ะ
ถ้าใครได้ตังค์ก็ได้
มายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้
ฮะ
กติกามีอยู่ว่า
ว่า
จับฉลาก มันจะมีโดนแป้งกับได้เงิน
เย้
ว้าวจะมีโดนแป้งกับได้เงิน
ขัดดาว
รางวัลก็อันนี้ถ้าโดนแป้งนี่คนโดนแป้ง
โอ้โห
คนโดนแป้งนะครับ ห้ามขับขืน
ทำไม
ใครก่อน ยืนแถวยืนแถว
ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย
ลูกก่อน
ก่อน ถ้า มันมีในเนี้ย มันมี บอกว่าโดนแป้ง
โอ้
กับ
คือโดนแป้ง
ได้เงิน100 บาทถ้าใครได้100 บาทก็เอาไปเลย100 บาท
เย้
แต่ถ้าใครโดนแป้งคุณก็ต้องโดนจุ่มใส่แป้งนี่
อ๋อหมายถึงว่าถ้ามีกระดาษบอกว่าโดนแป้ง
ถูกต้องนะครับ
ก็คือโดนแป้ง
ถูกต้องครับผม <laughs> มาเอาก่อนเลย อย่าดิเอา ห้ามดูเอายิบ ไปยืน เอาเลย โดนอะไรมานี่มานี่อย่าไปแอบ โดนแป้ง
เช็ดออกเลยไหม เว้ย นั่นแหละ
คนที่สอง
โว้ย
คนที่สอง
เช็ดออกเลยไหม
เอามาเอาลืม
แกจะให้เขาตั้งหลักก่อน
เอา ก็บอกแล้วไง ใครโดนอะไรต้องโดน เอาก็ลืมตาไปล้างหน้า ไปล้างหน้า
ก่อนไปล้างหน้ารีบไป
อุ้ยสำออย เอา ไปล้างหน้า
โอ้ยพอมันไม่ให้ นั่นเลยไปเดินไปโอ้ย
มา
โอ้ยเหนื่อยเฮ้ย
ของไททัน เสร็จไปแล้วครับหนึ่งลาย อ้าวไททัน โอ้ตันได้เงิน100 บาท ตันได้เงิน100 บาท
ผมไม่ต้องจับ
ตันไททันได้เงิน100 บาทโอ้เก็บไว้นะครับดีไททันได้100 บาทแล้ว รอดไปแล้ว อันนี้ตามแม่นะครับแม่
โอ้ยไม่มีแล้วมันเหนื่อยใบเดียวมันใช่ไหม
มีก็นี่ไงอยู่ในนี้ไง
มาเช็ดแม่มันเช็ดผ้าขนหนูดิ
ได้แล้วครับอีกคนโดนแป้งอีกคนได้เงินนะครับแต่ผม
ไป เดินมาดิก่อน
มา อันนี้ตาแฟนผมแล้วมา
ดูอย่าดู
เดี๋ยวดิ
เอา
ไม่
อะไร
เร็ว
โอ๊ยไปไอ้ฟอร์ดเลยมา
ไหน
ได้เงินนะ
อะไรวะ
จับ ไปนี่จับอันนี้ไม่ได้แล้วเอาออกดิ โอ๊ยเหนือผ้าขนหนูน่าฟอร์ด
หนูได้ตังค์
มา อันนี้เอาใหม่
จับลูก
ได้คันนี้ได้ไป2 คนแล้วครับผม
ไปเซ็ต
มา เอา
เอาขึ้นไปเลย
ต่อ
อะไร
เล่นต่อไหม
มามึงอะไร โอ้
สูงสูงดิ
แกก็ยกสูง ในเงิน
ไปยืนตรงนู้น โดนแป้ง ไปเลยมา ได้เงินแล้วก็ต้องโดนแป้งนะครับผม
ไม่
อ้าวมาคราวนี้ไททัน ไททันได้ตังค์แล้วคราวนี้เล่นต่อไหม อย่ามองดิอย่ามองดิ
หนูไม่เอานะหนูไม่ต่อแล้ว
เย็น
อ้าวโดนแป้งหลับตา
พอแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ไป
เอาแล้วครับจบกันเพียงเท่านี้